สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาซื้อสกินใหม่
White Tiger Enzo.
ก้าน
Set up your formation in the west.
มาแล้ว White Tiger Enzo เสือขาว Enzo นะ เห็นว่าเป็น2ร่างในสกินเดียวนะ ลดเหลือ 699 ปองจาก 1,200 ไปเลย
Banish evil, balance yin and yang.
เอฟเฟกต์เสียงสายฟ้านี่เขานานอยู่นะเนี่ย เป็นเสือแวบๆแวบๆด้วยนะ ได้กรอบโปรไฟล์ด้วย White Tiger มาดูกรอบโปรไฟล์กันก่อน White Tiger สักไอ้กรอบโปรไฟล์แถมสำหรับสกินแบบนี้ก็ไม่วิบวับนะ เอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้มีเอฟเฟกต์วาร์ปเลยนะ สกิน 699 คูปอง โอเค น่าจะสวยนะ มีแบบสายฟ้าตลอดเวลาเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวในเกมกันดีกว่า
Thunderous force. Return, White Tiger.
เอฟเฟกต์วาร์ป
Pure clarity.
เขาใส่ผ้าคลุมลายเสือใช่ไหม เสือขาว มีหางด้วยนะ <laughs> เดินน่ารักดี ลองตีธรรมดาจิ ตีธรรมดาก็เป็นเอฟเฟกต์ สวยอยู่นะเนี่ย
Don't regard me as a white cub in the tiger's family.
ท่า หนึ่ง สไลด์
Hold the sharp edge.
สไลด์ก็มีสายฟ้านะ
Beasts!
สไลด์สั้นๆ เอนโซจะสไลด์สั้นหน่อย
Hold the sharp edge.
เป็นเสือสายฟ้าสีขาว อันนี้ท่าสอง
Yin and yang are harmonized, and all things can be driven by me.
เดี๋ยวไปลองกับฮีโร่หน่อย ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะเอนโซเนี่ย เพราะมันเป็นตัวป่า ไม่ค่อยได้เล่นป่า ล่างมาชิ อันนี้จะเป็นท่า3กับท่า2
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตีคลิปไปก่อนเกะกะ จับมาจิ จับมาจิ มันดึงยังไงอะ ดึงไม่เป็นอะ เอ้ย ดึงก็เบ้า มาใกล้ๆนี่แหละ โดนแล้ว มันน่าจะไกลนะ ดึงไม่ไหว ปึ๊บ ลองหน่อย มันหัวขาวนะเนี่ย ตอนฆ่าได้ ตอน skill หัวขาวทำงานก็ตอนที่ศัตรูตายนะ เอนโซก็ต้องมีส่วนร่วมในการฆ่าศัตรู ลองกับ creep ดีกว่า เป้านิ่งกว่า แต่ creep ไอเอนโซจะไม่แปลงร่าง มันจะเป็นเฉพาะกับฮีโร่ ตึ๊บ เริ่มเบี่ยงเป็นแล้ว เอาใหม่ เราไปเหวี่ยงฮีโร่ดีกว่า อึบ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 เหวี่ยงมา สวย ถ้าฆ่าได้แปลงร่าง แปลงร่าง แปลงร่าง ตายยากจัง นี่ไง ถ้าฆ่าได้จะเป็น เสือสายฟ้าหัวสีขาว White Tiger โอเคพอเข้าใจแล้ว คือจะเป็น2ร่างใน skin เดียวนะ ถ้าฆ่าได้จะเป็นอีกร่างหนึ่ง เหมือนเป็นร่างสายฟ้า ตีมังกรเล่นๆ ลองอีกสักตัวหนึ่งพอแล้ว ขอเป็นหัวขาวอีกสักทีหนึ่งสิ โอ้ยเหวี่ยงสวยจัง เย้ นี่ไงหัวขาว หัวขาวจะวิ่งไวเลยนะ เสือขาวเนี่ย โอเคพอแล้ว บัฟโชว์ซะหน่อย ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ออกไป